ลมทุ่งพัดเข้าเชิงไพร เจ้าโยงที่กลายเป็นเสือโยง พวกเสือโนน นึกขลึม ก็แก้แพรแดงคาดเอวของมันออกมาคล้องไหลปลิวสบาย หลองบอกเพื่อนเกลอที่ขี่หมาตามหลังมาอย่างคึกขนอง ข้าเป็นโจรแพรแดงไปแล้วโว้ย ไอ้โพไอ้อาบ สองฝาสักเปรี้ยงสองเปรี้ยงเป็นยังไง พวกเชิงไพรจะได้วิ่งพอออกกำลังขา เออ มึงบ้าไปคนเดียวเถอะ ข้านะไม่อยากจะบ้าตามเองหรอก เดี๋ยวท่านผู้ใหญ่เชิงไพรจะบ้าเคาะเกาะ เกณฑ์ลูกบ้านแห่มาต้อนรับ หนีข้ามทุ่งไม่ทัน เจ้าโพตะโกนตามหลัง กูเอาด้วยเว้ย เจ้าอาบแก้ผ้าคาดเอวสีเหลือง ที่ถือเป็นมงคลตัวเพราะเกิดวันจันทร์ ออกมาคลองบ้าง และพูดต่อว่า ส่องฝาเรียกไอ้เหลืองสักนัดสองนัด ถึงท่านผู้ใหญ่จะตื่นปืนเคาะเกลาะ คงไม่กระไรหรอก เฮ้ยไอ้อาบบ้ากูก็จะบ้าบ้างละ เจ้าโพกลับใจ แก้ผ้าคาดเอาสีเขียวตามวันพุธที่มันเกิด มาคลองห้อยไหลเด่นลมเป็นสง่า ใครจะนำก่อนละ คนละสองนัดนะเว้ยเหลือกระสุนไว้มั่ง สาวที่ขี่หมานำหน้าหันมามอง ก็เห็นสามหมาวิ่งเรียงเป็นแถวหน้ากระดาน ผ้าแพรคนละสีปลิวลม เหมือนจะไปงานมงคล ก็นึกขำในใจ แต่ทุกข์ ของเจ้าที่บากหน้าตามหาเสือโนนมานั้น เต็มอกอยู่ ก็เลยยิ้มไม่ออก พอเห็นมันยกปืนขึ้นประทับ ส่องปลายกระบอกขึ้นฝา เหนียวเตรียมจะเหนียวไก ก็ลองห้าม อย่าเล่นอย่างนั้น คนเขาไม่รู้จะนึกว่าโจรปล้นเรือนผู้ใหญ่ แล้วเจ้านึกก็ระแวงไปอีกอย่าง จึงถามเอาทั้งสามคน หรือว่าจะส่งสัญญาณให้เสือโนนรู้ตัวเสียก่อนใช่ไหมล่ะ ช้าไปซะแล้ว เจ้าโยงนับเป็นสัญญาณ เดี๋ยวสาดกระสุนขึ้นฝาเปรี้ยงเปรี้ยง คนละสองนัดตามที่ตกลงกัน หมาแม่สาวที่วิ่งนำหน้าสะดุ้ง จะผลไปข้างหน้าด้วยความตกใจ เจ้ารีบหลังบาย แล้วด่าออกไป บอกไม่เชื่อเลยไอ้บ้าพวกนี้ คอยดูถ้าเสือโนนรู้ตัวหนีไปซะก่อนเองสามคนไปโดนแน่ อุบะแสงล่า ถึงจะยิงกันเฉียวหรือ ยิงไม่ยิงมันก็ไอ้เท่านั้น คนเชิงไพรนั่นแหละจะเป็นคนบอกตั้งแต่เราลัดทุ่งมาแล้ว เจ้าโยงหัวเราะ เท็จกับข้าน่ะยาก พันนี้พอจะรู้เลขของพวกเองหรอก ถ้าอยากจะเท็จกับแม่แสงล่าแล้วข้าสามคน คงไม่พามาเรือนท่านผู้ใหญ่หรอก เชื่อข้าเถอะ เสียงปืนนี่นั่นแหละถ้าเสือนนท์ยังไม่กลับไปเสียก่อน จะรู้ว่าพวกข้ามาแล้ว และคอยห้ามผู้ใหญ่เชิงไพรไว้ เจ้าโยงบ้า ให้จริงเถอะข้าจะขอบใจเองสามคนยิ่งนัก เร่งหมาเร็วๆสิ อีกอึดใจเดียวจะถึงแล้ว แสงล่าก็เร่งหมาให้เร็วตามคำเจ้าโยง ไม่กี่อึดใจ ก็เข้าลานเรือนท่านผู้ใหญ่ แล้วก็จริงอย่างที่คิด ลูกบ้านของท่านผู้ใหญ่ได้ยินเสียงปืน วิ่งมาถามกำลังพูดกันอยู่ ผู้ใหญ่พ่อเรือนก็ชี้บอกให้เข้าใจ เป็นที่รู้กันมาก่อนแล้วเรื่องขนองพันหนีของเพื่อนเจ้าเสือนนท์ นึกแล้วต้องเป็นสามเสือนนท์นามอ้อม บอกให้รู้ล่วงหน้าจะมาเยือนก็ใช่จริงๆแล้วนั่นใคร มองแต่ไกลนึกว่าเป็นแม่สวยเสียอีก ท่านผู้ใหญ่พ่อเรือนหลองถาม ยกมือป้องหน้า แม่แสงล่าลูกท่านกำนันสิงห์ยังไงเล่า จำไม่ได้เลยท่านผู้ใหญ่ เจ้าโยงบอก โธ่เอ๋ยตากู หลานข้าแท้ๆจำไม่ได้เลย ก็น้องพ่อแสนที่เสียทีนักเลงพ่อนนท์เขาหน้าเหมือนกันอยู่ เชิญหลานเชิญ เชิญขึ้นมาบนเรือน แกเอาผ้าขาวหมาพาดบ่า เช็ดหน้าปาดลงตามคอ ทำกิริยาเหมือนจะช่วยให้ตาสว่าง ยิ้มต้อนรับลูกสาวกำนัน แล้วก็ตะโกนบอกแม่เรือน ให้หาหนามท่ากล้วยอ้อยมารับรอง อย่าลำบากเลยอาผู้ใหญ่ ฉันมาธุระของคนอื่นหรอก สาวแม่สีทุ่งโนนหนามอ้อมเมื่อก่อน กล่าว หลังจากลงหลังหมา เดินมาหยุดหน้าบันไดจะขึ้นเรือน แล้วกวาดตามอง พูดขึ้นอีกว่า เรือนอาผู้ใหญ่น่าสบายเหลือเกิน ปัญญาคู่อย่างนี้เห็นจะมีอยู่แห่งเดียวนี้เอง ผู้ใหญ่พ่อเรือนรู้ทัน ว่าลูกสาวกำนันมองหาเสือนน แต่ก็ทำเป็นไม่รู้ พูดชี้แจงไปตามรอยแสงล่าที่นำทางก่อน ก็เพิ่งปลูกเมื่อข้าวปอมีราคานี่แหละ เมื่อก่อนก็เป็นกระท่อมหรอก ลูกเต้าหลายคนช่วยกันขยับขยาย ไม่สิ้นเปลืองเท่าไหร่ เออ ลุงกำนันเป็นยังไงบ้าง ได้ข่าวว่าเจ็บไม่ใช่หรือ จ้ะเจ็บอยู่หลายวัน เดี๋ยวนี้ค่อยยังชั่วแล้ว แก่เฒ่าลงก็เป็นอย่างนั้นแหละ เจ็บออดออดแอดแอดต้องคอยระวังหน่อย ยิ่งไกลมดไกลหมอประมาทไม่ได้ หลานล่ะ สบายดีสิ หน้าตามีหนามมีนวลจำไม่ได้ ถ้าเจ้าโยงไม่บอก จำไม่ได้แน่ เด็กในบ้านยกหนามมาตั้ง พ่อเรือนเลยถือโอกาสเชิญให้ขึ้นเรือน ฉันสามคนอยู่ข้างล่างนี่เถอะท่านผู้ใหญ่ มาเป็นเพื่อนแม่แสงล่าเขาหรอก เขามีธุระอะไรกับผู้ใหญ่ไม่รู้ เจ้าโยงว่า แล้วเจ้าโยงอยากจะให้สิ้นเรื่องเร็วๆ เลยนำทางซะเอง ฉันบอกแสงล่าเขาแล้วว่าเสือโนนไม่ได้มาที่นี่ก็ไม่เชื่อ เจ้าอาบโพล่งออกไป เป็นเชิงเตือนให้พ่อเรือนปฏิเสธ พ่อเรือนเลิกคิ้ว และถามสาวสวยลูกสาวกำนันตรงๆ มีธุระอะไรกับเสือโนนหรือ ก็ไม่มีธุระเป็นของฉันหรอก พี่แสนเขาให้มาบอกว่าที่เสือโนนพาโนลีหนีน่ะ อีใบจะตายเสียเปล่า ตาดำแกโบยหลังแตก ให้รีบส่งนางโนลีคืนไปเสีย แล้วนี่เสือโนนไปไหน เมื่อเช้าเสือโนนมา แล้วก็กลับไปแล้ว เห็นว่านัดกับพ่อสามคนนั่นขวายที่ทุ่งว่า แล้วนางโนลีล่ะ ไม่เห็นเลย เสือโนนก็ไม่บอก เพิ่งจะรู้นี่แหละ ว่าเขาพาแม่โนลีหนี มีคนเขาเห็นว่าเสือโนนพาโนลีมาที่เรือนอาผู้ใหญ่แน่ อาผู้ใหญ่จะปิดฉันเลย สงสารอีใบมันเถอะ ถ้าเสือโนนไม่ส่งโนลีคืนแล้ว อีใบตายเพราะหวายลงหลังแน่ แสงล่าฉลาด หาทางตะล่อมพ่อเรือน ไม่ได้ปิดเลยแม่แสงล่า อาไม่รู้เรื่อง และไม่เห็นโนลีจริงๆ กำลังพูดกันอยู่ โยมวัดลูกศิษย์ท่านอาจารย์วัดหนองสะอื้นก็โผล่มาสองคน พูดไม่ระวังปาก ตามคำเร่งของท่านอาจารย์ ที่ให้ไปเร็วๆ ท่านผู้ใหญ่ ท่านอาจารย์ให้เสือโนนไปที่วัดเร็วๆ มีคนเขาฟ้องเรื่องเสือโนนฉุดผู้หญิงไปเป็นเมีย ดูเหมือนจะชื่อนึก ยกคนไปตั้งเกือบสิบคน เสือโนนไม่อยู่ พ่อเรือนออกจากเครื่อง ที่เจ้าเด็กสองคนเกือบจะฉีกหน้า พ่อเรือนพูดต่อไปอีกว่า ไปตั้งแต่สาย ป่านนี้ยังไม่กลับเลย เห็นว่าจะเลยไปภูดินแดง ตามไปบอกที่โน่นเสียดีกว่า พวกที่มาตามก็บอกว่ามาจากภูดินแดง ทางโหนนไม่มี ท่านอาจารย์บอกว่าเสือโนนอยู่ที่นี่ไม่ไปไหน โยมวัดยืนยัน พ่อเรือนแสนอึดอัดหัวใจ นึกแช่งเจ้าโยมวัดลูกศิษย์อาจารย์ ให้ธรณีสูบมันไปเสีย จะได้หมดเรื่องหมดราว เลยพูดประชดเอาตามโทสะ ค้นหาเอาเองสิถ้าพูดไม่เชื่อ ถ้าเสือโนนไม่ไปวันนี้หาว่าไม่เคารพท่านนะท่านผู้ใหญ่ โยมวัดกล่าวตามซื่อ แล้วข้าจะเอาเสือโนนที่ไหนให้เล่าก็บอกว่าเสือโนนไม่อยู่ ข้าจะโกหกเองเอาอะไรวะ ไปซะเถอะไปบอกท่านอาจารย์เสือโนนไม่อยู่ อย่าล่ำหลีล่ำไร ไม่เห็นหรือข้ามีแขกมาเยือนตั้งหลายคน ท่านผู้ใหญ่พ่อเรือน โทสะกล้าระงับไม่อยู่ โยมวัดซุบซิบกันอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ลาพ่อเรือนกลับไป เจ้าสามคนเห็นหมดธุระของตัวแล้ว กล้วยอ้อยหลังเรือนงามนัก หันซุบซิบกันครู่หนึ่ง เจ้าอาบ ก็ลองบอกพ่อเรือน ท่านผู้ใหญ่ อ้อยกล้วยนะ พอจะแก้หิวได้บ้างกระมัง จะขออาศัยแก้คอแห้งสักหน่อย เอาเลยเพราะหลานชายหรือจะให้เด็กมันเอามาให้ก็ได้ ไม่ต้องลำบากเข้าไปจัดการเองหรอก ท่านผู้ใหญ่บอกเต็มใจ ไม่ต้อง ท่านผู้ใหญ่อย่ารบกวนเด็กมันเลย ฉันจะสนุกกันด้วย แสงล่าละ จะเอาอ้อยสักต้นไหมจะตัดมาฝาก เจ้าอาบชักดาบออกจากฝักเดินนำหน้าไปก่อน แล้วหยุดหันถามแสงล่า ฉันไม่หิวหรอก ลูกสาวกำนันปฏิเสธ เอองั้นก็อยู่คุยกับท่านผู้ใหญ่ก่อนเถอะ อีกสักครู่จะกลับ เจ้าโพเป็นคนบอก แล้วเดินหลังไถดีๆลอๆตะโกนมาอีกว่า เอ็งจะกลับค่อยกูนะ หรือจะซัดขึ้นฝาสักเปรี้ยงสองเปรี้ยงตามธรรมเนียมเสือจะสั่งลาก็ได้ จะรีบมาหรอก พอสมควรแต่ว่าไอ้โพ แสงล่านะโตแล้วใช่เด็กเมื่อไหร่ล่ะ ลับไลนักเดี๋ยวโดนดาบสับหน้าจะเสียโฉมเปล่าๆ เจ้าโยง ตะโกนสวนขึ้น ข้าไม่กลัวซับ กำนันแผลดาบแม่แสงล่านะ ข้าถือเป็นมงคล ยิ่งได้แผลแสกหน้าแล้วก็ งามทีเดียว จะได้อวดคนอื่น นี่แหละฝีมือแม่สีทุ่งลูกกำนัน เจ้าขี้สนุกตอบ เอองั้นกูจะสับแทนซะเลย เจ้าโยงกระชากดาบออกจากฝัก แล่นเข้าใส่ เจ้าโพก็ท้าให้วิ่งไล่ตาม ทั้งแลบลิ้นปลิ้นตา เจ้าอาบก็พลอยอีกคน แล้วเลยกันเป็นลิเก หายเข้าไปในดงอ้อยหลังเรือนผู้ใหญ่เชิงไพร รับเรือนผู้ใหญ่แล้ว สามเกลอ ซึ่งไม่มีทุกข์หลอนกับใคร ได้อ้อยคนละต้น มายืนเขียวปรึกษากัน ผู้ใหญ่แก่เท็จหรือเปล่านะเรื่องไอ้โดน เจ้าอาบถาม เอา และที่มึงพูดต่อหน้าผู้ใหญ่ เจ้าอาบขัดขึ้นซะก่อนว่า โยงเอ๋ย ข้าส่งเดชไปงั้นเอง ปากมันอยู่ไม่สุขนะอย่างหนึ่งละ อีกอย่างก็หาช่องให้ท่านผู้ใหญ่ได้มีที่หนีที่ไล่กับแสงล่า ก็แก่เท็จเห็นเห็นกันอยู่ แต่แสงล่าจะไหวตัวรู้หรือปลงใจเชื่อยังไงไม่รู้ อย่างนี้แหละข้าถึงพล่อยตามประสาปัดขยะพอผลก้น ทุย เจ้าโพถมน้ำลาย แล้วทำท่าลากแตก สัปปดีสัปปดนไม่มีใครเกินมึงแล้วไอ้อาบ พูดเรื่องเสือโนนอยู่เด็บๆมึงไพ่ไปเรื่องก้นเรื่องตูด บะไอ้จังไรนี่ พอได้ทีเดียว ไอ้คนทะลึ่งไม่สาง ปล่อยกะกาก มีดดาบในมือสับอ้อย จะตัดปลายทิ้ง พูดกลั้วหัวเราะ ข้าไม่เห็นมันจะสับปะรดตรงไหน มึงกูมีตูดมีก้นกันทุกคน เอาเอาอ้อยจิ้มก้นมึง แล้วดูดกินหนามก็ได้ เจ้าโพสะดุ้งโหยง เพราะอ้อยกระถุงก้นร้องเอะอะ คนชิบหาย อุ้ย ก็จะลากแตกเลย พูดแล้วก็ไล่เตะไล่ถีบเพื่อนเกลอขี้เล่นพันวัน เจ้าโยง ปล่อยเสียงงอหาย ลองเหี้ยวเหี้ยว แล้วก็กดท้องหัวเราะ แต่พอเหลือบเห็นร่างที่กลากออกมาจากป่าอ้อย ก็หยุดหัวเราะหลองบอกเพื่อน เฮ้ยไอ้อาบไอ้โยงมึงดูนั่น มึงดูทั้งเพทั้งเพ ป่าอ้อยนั้นยังไง สองเกลอหยุดไล่กัน หันมองก็หลองขึ้นอย่างแปลกใจและดีใจและคนกัน นน เฮ้ยนนนี่ยังไงกัน เสือกำพลาหน้าตาขึง พยักหน้าเรียกทั้งสามคน พอเพื่อนเกลอวิ่งเหาะมาถึง ยืนห้อมกันอยู่ก็ถาม แสงล่ากลับแล้วหรือ ยังอยู่บนเรือนผู้ใหญ่ เจ้าโยงตอบ และย้อนถามว่า โนลีล่ะอยู่ไหน บนเรือนผู้ใหญ่นั่นแหละ ตายโหงแล้วจะทำยังไง ข้าก็จนปัญญาอยู่นี่แหละ โนลีก็จะให้ข้าอยู่ด้วยท่าเดียว ท่านผู้ใหญ่ว่าเองไปแล้ว และไม่เห็นโนลีมาที่นี่เลย ถ้าโนลีเกิดบ้าออกมาพบแสงล่า ท่านผู้ใหญ่ไม่ปนหรือ เมื่อกี้ก็เกือบปนไปหนหนึ่งแล้ว ปนยังไงวะโยง เมื่อสักครู่ เด็กท่านอาจารย์วัดหนองสะอื้นให้มาตามไปด่วน ท่านผู้ใหญ่บอกว่าเสือโนนมาแล้วและกลับไปแล้ว มันไม่เชื่อคำยืนยันคำอาจารย์ว่าเองอยู่ที่นี่แน่ แสงล่าเลยสงสัยไปใหญ่ เสือโนนนิ่งขึง ใจคิดค้นหาเหตุที่อาจารย์ตาม เจ้าโยงก็อธิบายตลอด ชี้แจงไปกระทั่งว่าอาจจะเป็นอุบายของเจ้านึก ตัวการจะดักทำลายกลางทาง มากกว่าจะให้อาจารย์สั่งสอน เห็นคล้อยตามเจ้าโยงกันทุกคน ไอ้นึกมันจะลบกับข้า เสือโดนขบกลามกลอด นั่นนะยกไว้ก่อนเถอะโดน เรื่องที่แสงล่าบอกตานำเคี่ยนอีใบจนหลังลายไปแล้วนะ่ะ ควรจะรีบแก้ก่อน เจ้าโพเตือน เป็นงานเป็นการไม่เล่น ตาดำเคี่ยนอีใบหรือ ไอ้โนนเผลอหลองเสียงดัง เบาๆหน่อย แม่แสงล่าได้ยินแล่นมาดูจะวุ่นกันใหญ่ เรื่องตาดำเคี่ยนอีใบนั่นน่ะ แม่แสงล่าว่ายับไปทั้งตัวเชียวละ เจ้าอาบเตือน โธ่เอ๋ยอีใบ เสือกำผาคาง ตาดุของมันบอก รู้สึกเจ็บปวดในหัวใจ แสงล่าอยากให้เองคืนนางโนลีไปเสีย ไม่แล้วอีใบมีหวังตายเพราะแรงหมายตานำแน่ๆแต่ก็แล้วแต่เองนะ โนลีมันเป็นเมียเอง หัวใจเองคิดยังไงข้าสุดจะรู้ เจ้าโยงชี้แจงไปอีก โนลีไม่ได้เป็นเมียข้าไอ้โยงมึงจะเข้าใจผิด เอ๊ะยังไง มาขังกันทั้งคืน แล้วไม่เป็นเมียยังไง เจ้าโยงฉงน ข้าจะมีเมียเพียงคนเดียวคือแสงล่า โนลีที่ข้าพาหนีนั่นเพื่อให้ผลทารุณของตานำ แต่โนลีรักเองและอยากเป็นเมียเอง แล้วก็ลืมไปแล้วที่เองฉุดมาเป็นเมีย แสงล่าอีกคนเองแขนที่สุด ข้าว่าแสงล่าจะสับเองเป็นสองท่อนก็คราวนี้แหละ แสงล่าคงเข้าใจข้าผิดไปใหญ่ อย่าว่าแต่แสงล่าข้าสามคนยังเข้าใจ อิโนลีเป็นเมียเอง ไม่แล้วเองจะฉุดมาทำสวรรค์อะไร แต่คิดยังไงก็เร่งคิดเร็วเข้าเถอะ เรื่องพระอาจารย์จะเรียกไปดาหาว่าไม่มีสัตว์มีศีลฉุดอิโนลี เรื่องแสงล่าให้คืนโนลี แล้วก็เรื่องอีใบถูกโบยหลังลาย สามเรื่องสมกบาลหนักอึ้ง เจ้าโยงว่าไม่เกรง เสือโนนคิดอย่างรวดเร็วและพูดว่า เอาอย่างนี้ไหมล่ะ เองสองคนไอ้อาบกับไอ้โพพาแสงล่ากลับไปก่อน ส่วนข้ากับไอ้โยงไปหนองสะอื้น ไปให้ไอ้นึกฆ่านะหรือ เจ้าโพถามประชด เออให้มันฆ่ากูเถอะ ทั้งสีหน้าและหนามเสียง ดุตลอด แล้วโนรีล่ะ ทิ้งไว้ที่นี่หรือ เจ้าโพซักอีก ข้าฝากท่านผู้ใหญ่ไว้แล้ว กำลังจะไปตามที่นัดเองสามคน ก็มีคนมาบอก เองพากันมากระแสงล่า เลยหลบมารอฟังข่าวจากท่านผู้ใหญ่อยู่แหละ จะว่ายังไง จะเอาตามที่ข้าว่าไหม พระอาจารย์นะพบท่านเมื่อไหร่ก็ได้ เรื่องจริงจะเล่าภายหลังก็ได้ ข้าว่าควรจะจัดการเรื่องอีใบก่อน เรื่องไอ้นึกนะทีหลังเหมือนกัน อีกอย่าง พอมันรู้จากเด็กท่านอาจารย์ว่าเองไม่อยู่เสียแล้ว มันไม่กลับภูดินแดง คงจะเตลิด ตามไปที่อื่น เจ้าโยงแนะ เห็นสมจริงตามเจ้าโยง เสือโนนนิ่งตึกตองครู่ใหญ่ เดี๋ยวบอกเพื่อนร่วมตาย ไหนๆเองก็ช่วยข้ามาแล้ว หนนี้ช่วยอีกที รีบพาแสงล่ากลับไปก่อน เดี๋ยวข้าจะรีบตามไปโดยเร็ว หาทางให้แสงล่ากลับไปให้ได้ เจ้าสามคนพยักหน้ารับ แล้วกลากเข้าสับอ้อยติดมือไปคนละต้น ทำเป็นเดินเขียวหัวล่อกันคลึกคลืนกลับไปเรือนผู้ใหญ่ เป็นขณะแม่แสงล่า กำลังซักท่านผู้ใหญ่พ่อเรือน เรื่องเสือโนนกับโนรีไม่จบสิ้น ถามแล้วถามอีก เรื่องเจ้าโนนรักใคร่โนรีดีอยู่หรือ ท่านผู้ใหญ่เห็นสมควรว่ายังไง ถึงพ่อเรือนจะชี้แจงละเอียดไม่รู้ไม่เห็น แต่แสงล่าไม่เชื่อเอาทีเดียว หนักเข้าพ่อเรือนก็สิ้นศรัทธา ประชดเอาว่า หลานไม่เชื่อก็ขนหาเอาเถอะ ถ้าจะให้สองคนนั้นอยู่ที่นี่ให้ได้ ฉันน่ะยากจะเชื่ออยู่หรอก แต่โยมวัดท่านอาจารย์พูดว่าเสือโนนอยู่ที่นี่ ฉันเชื่อมากกว่า นั่นสิ เชื่อของแม่แสงล่าเป็นอย่างนั้นแล้วจะทำยังไงต่อไป ฉันคิดว่าจะขอขังที่นี่ รอเสือโนนอยู่ก่อนจนกว่าเขาจะกลับมา เพราะธุระหลอนยังไงท่านผู้ใหญ่ก็รู้อยู่แล้ว ไอจะพักอยู่น่ะไม่ขัดแต่เรื่องที่แม่แสงล่าไม่ได้บอกลุงกำนันเสียก่อน เดี๋ยวจะมาเป็นผิดที่อาอีกเท่านั้น ตอนนี้มีเรื่องไม่หยุดเสียด้วย อาอย่าห่วงเรื่องนั้นเลยฉันจัดการของฉันได้หรอก พ่อเรือน ได้แต่ถอนใจ นึกยากไปต่างๆพอดีเจ้าสามคนโผล่มาหลองเอะอะ แสงล่าเว้ย อ้อยท่านผู้ใหญ่หวานเหมือนหนามอ้อยเชียวเว้ย ข้าเลยตัดมาฝากต้นหนึ่ง เจ้าอาบจอมทะลึ่งตะโกนโบกโบก เจ้าโพ คันหัวใจยิกยิก แล้วคันไปถึงเท้า ก็ยันโครมตรงบั้นเอว อ้อยไม่หวานเหมือนอ้อยและจะหวานเหมือนลิงอะไรวะ พันหนีกูเตะปากเอาจริงๆนะ กูยืนพูดบนกระบาลมึงหรือ เจ้าอาบลอยหน้าลอยตาถาม ก็มึงมันจันไร เดี๋ยวกูถีบเอาอีกหรอก ไอ้โพถีบเอาจริงๆ ก่อนจะพูด แต่เจ้าอาบรู้ทันเสียก่อน เดี๋ยวเล่นไปหาแม่แสงล่ายื่นอ้อยให้ พูดว่า หวานสนิทเลยวะแสงล่า ไม่เปรี้ยวเหมือนหูลิงเหมือนอ้อยบ้านอื่นหรอก เห็นจะเป็นด้วยน้ำใจหวานของท่านผู้ใหญ่ ปล่อยให้กล้วยอ้อยหวานไปหมด กล่าวหน้ากล่าวหวังจะแวะมาอุดหนุนอีกหรอก เจ้าโพก็ตามถุยข้างหลัง สำทับเอาว่า มึงจ่ายอัดนะไอ้อาบมึงอุดหนุนให้จริง อัดกูมีเมื่อไหร่ล่ะ มีเท่าไหร่เสือนนก็ให้ช่วยชาวบ้านไปหมดแล้ว แล้วก็เดินขอข้าวเขากิน แล้วมึงพูดทำไม แม่แสงล่าไม่รู้เดี๋ยวจะจ่ายอัดให้มึงซะหรอก ลูกหมายมึงกูรู้ แล้วพูดหาอะไร แสงล่าเขาจะจ่ายให้ข้า มึงอิจฉาหนาเหนียนอะไรนักหนา เจ้าอาบพูดหน้าตาเฉย แล้วหันไปยิ้มกับแสงล่า เจ้าโยงขัดขึ้นว่า อย่าทะเลาะกันเลย บ่ายคลอยมากแล้วกลับกันเถอะ ข้าสามคนจะไปส่ง จะไปไหนก็ไปกันเถอะ ข้าบอกอากำนันแล้วจะคอยเสือโดนอยู่ที่นี่ สงสารอีใบ ถ้าไม่พบเสือโนนกลับไม่ได้หรอก ลูกสาวกำนันตอบ จบตอนที่สามสิบแปดแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ